วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำมาม่าซอสเผ็ดเกาหลีกันค่ะ จะมาเตรียมในส่วนของซอสเผ็ดเกาหลีกันก่อนนะคะ ใช้ซอสมะเขือเทศ หนึ่งพัน กรัมค่ะ ตามด้วยซอสพริก ห้าร้อย กรัม เราจะใช้ยี่ห้อแอโร่และเซฟแพ็คนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนค่ะ และจะใช้ซอสเคลือบไก่เกาหลีนะคะ อันนี้เป็นสูตรเผ็ดคูณสองค่ะ ใส่ลงไป หนึ่งพัน กรัมค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่งาขาวคั่วนะคะ ใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะค่ะ และคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องตั้งไฟนะคะ บรรจุใส่ถุงหรือว่าขวดบีบพร้อมบีบให้ลูกค้าค่ะ ถ้าคิดว่าใช้ไม่หมดภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อนๆนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ แช่ช่องเย็นธรรมดาค่ะ เส้นบะหมี่เราจะใช้ของนูดี้นะคะ สำหรับการลวกบะหมี่เราจะลวกแค่สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไม่ลวกให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเส้นจะเละจนเกินไปค่ะ และเคล็ดลับในการลวกเส้นบะหมี่ก็คือ เราก็ยกๆขึ้นมาให้โดนอากาศหน่อยนะคะ เพื่อจะทำให้เส้นมีความเหนียวนุ่มค่ะ สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรีบนำขึ้นเลยค่ะ สะเด็ดน้ำออกให้หมดนะคะ สำหรับเส้นบะหมี่นี้เราไม่จำเป็นต้องไปล้างน้ำนะคะ ก็คือแค่ยกเส้นให้มันขึ้นโดนอากาศ ให้คลายความร้อน ให้ความร้อนออกค่ะ มันก็จะมีความเหนียวนุ่มขึ้นค่ะ และสิ่งที่เราจะใส่ลงไปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีปูอัดค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้กรอกหนังกรอบนะคะ ไส้กรอกไก่หนังกรอบค่ะ หนึ่งอันเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ แล้วก็ตั้งให้เกิดความสวยงามค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไส้กรอกไปต้มกันค่ะ สำหรับปูอัดยี่ห้อนี้สามารถทานได้เลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องนำไปต้มหรือนึ่งนะคะ ต้มไส้กรอกไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะไปกับน้ำต้มหมดค่ะ เราจะนำเส้นบะหมี่มาคลุกกับซอสนะคะ ซอสสามารถเพิ่มเติมได้แล้วก็ชิมดูค่ะ เราจะตักแบ่งใส่ถ้วย ถ้วยนี้ก็คือถ้วย สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต้มบะหมี่สี่ก้อน เราจะแบ่งใส่สี่ถ้วยค่ะ ตอนที่เราทำคลิปลูกค้าเอาไปแล้วหนึ่งถ้วยนะคะ เราจะใส่ผักกาดหอมเพิ่มเติมลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ใส่ไส้กรอกและปูอัดตามลงไปเลยค่ะ ลูกค้าชอบเผ็ดๆ สามารถเพิ่มเติมซอสได้เลยนะคะ โรยงาขาวและสาหร่ายเพิ่มความเป็นเกาหลีลงไปค่ะ ต้นทุนถ้วยนี้ประมาณ สิบห้า บาท เราก็ขายถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ลูกค้าบางคนก็จะขอมายองเนสเราก็ราดให้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เด็กๆและวัยรุ่นชอบค่ะ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปทำขายกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.